โลกใบนี้ช่างดูสับสนวุ่นวาย อยู่กันไปก็ดูเงาเงาทุกนาที เกิดอะไรขึ้นมา บนโลกใบนี้ ความรักมันหายไปที่ใด
มองผู้คนที่เดินเฉียดกันทุกวัน จากที่มีรอยยิ้มให้กันก็หายไป
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับกับฟุตบอล 45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ความสุขบุกโลกนะครับจากอังกฤษนะครับผมมาอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานเพื่อเก็บเกี่ยวบรรยากาศ สีสัน เกมการแข่งขันในวันนี้กลับไปฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นช่วงพิเศษจริงสำหรับรายการทีมนี้พี่รักของเรานะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้ผมต้องใส่ชุดเป็นกลางนะฮะเขาห้ามใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือสีขาวนะฮะเพราะว่าเรามาในฐานะสื่อมวลชนนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> บอกเลยว่าเชียร์สีอะไรวันนี้และกัปตันผมครับกัปตันนอนนวดอยู่นี่ฮะกัปตันทีมนะครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหคุณเต๋านะครับ
ว่าอีกนิดนึงท่านนวดนานกว่านี้อีกนิดนึงผมว่าผมจะไปโรงพยาบาลแล้ว นะครับ
ท่านผู้ชมครับอุ่นเครื่องกันมาแล้วนะน้ำเงินแพ้ไป 1-4 2 วันที่แล้วประมาณนี้แต่วันนี้ครับที่มานอนนวดนี่น้ำเงินทั้งนั้นครับน้ำเงินทั้งนั้น
ครับ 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 ครับ
ดูความพร้อมของน้ำเงินวันนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยวันที่ลงทีมกันนั้นเราใช้แรงแค่ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 25% นะฮะเพราะจริงๆเราจะใช้วันนี้ประมาณ120
โอ้ยสีขาวโถ่ยมันนอนอยู่คนเดียว
เฮ้ย ผมได้ยินพวกสีน้ำเงินมีแต่ขี้คุยทั้งนั้นเลย สีขาวไม่ต้องคุยของจริง
เดี๋ยวไปตามหาคนอื่นครับไปรู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้างบางคนนี่โอ้โหเขาบอกว่าเตรียมพร้อมนะวันนี้อาหารการกินเรียงไว้ก่อนลงสนามนี่ข้าวหมูแดงคนละ 3-4 จานเรียบร้อยนะฮะ ตามผมมาครับ นี่แมนยู
ผมนี่แฟนพันธุ์แท้แมนยูนะครับผม
ทีมนี้พี่รักนะฮะรายการของเรารอคนนี้อยู่สักวันหนึ่งจะได้ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยกันนะฮะ mark ตัวไว้ก่อนผม
ผมอยากไปมาก
mark ตัวไว้ก่อนผม mark ตัวไว้ก่อนนะฮะคนนี้นะฮะ
ต้องไปแน่นอนครับ อยากไปมาก
เด็กผีนะฮะสักวันจะพาไปเจอไรอันกิ๊กนะฮะในทีมนี้พี่รักนะฮะ
โอ้โห สุดยอดฮะ
แต่วันนี้คุณต้องโชว์ฟอร์มให้ผมดูก่อน
ครับผมได้เลยครับ
นะครับ สีน้ำเงินนะวันนี้ผมเชียร์สีน้ำเงินครับ บรรดาพระเอกที่ขึ้นไปเดินพาเหรดชุดแรกครับลงมาก็อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนฉากละครนะ รวดเร็วมากจากชุดไอ้มนุษย์อวกาศนะฮะตอนนี้เปลี่ยนนักฟุตบอลแล้วครับเกรทวรินทร์ครับ
ครับผม เราเป็นนักฟุตบอลแล้วครับ
คนนี้ยิงประตูมา2 ปีนะแต่ว่าปีนี้ได้ยิงไม่ได้ครับแล้วก็ไอ้โลโก้นี้ปิดไว้นะครับ สวมวิญญาณเด็กหงนะ
แน่นอนครับวันนี้
ลงไปนี่
ซัวเรสครับ
โอเค สีขาวใครเป็นเด็กแมนยูนี่ฝากเตะตูดด้วยพี่
วันนี้อเล็กธีรเดชจับตาดูให้ดี ผมจ้องไว้แล้วเกตวลินทร์เนี่ยผม mark ตัวไว้แล้วไม่ได้มีโอกาสโชว์
ประกบติดเลยนะ
ไม่มีโอกาสโชว์อีกต่อไป
ขอฝากตัวพ่อด้วยทีนุชออฟพงษ์พัฒน์
พี่ออฟพงษ์พัฒน์ปล่อยไปเพราะว่ารุ่นใหญ่แล้ว
เดี๋ยวก็จะ
ที่วิ่งไปเดี๋ยวก็เหนื่อยเอง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับผม ส่วนเกตวลินทร์อย่าหวังว่าจะได้โชว์ส่วนอเล็กธีรเดชอย่าหวังว่าจะหล่อเพราะผมเสียบล้มแน่นอนเจอกัน
ฝากไว้แล้วครับฝากไว้แล้วครับ
สีขาวเรามั่นใจมากครับ เรามีทั้งคนหน้าตาหล่อแล้วก็เล่นบอลเก่ง
ก็ฮะ
เล่นบอลเก่งด้วย คอยดู วันนี้ยิงจุดโทษป่ะ ยิงครับ
ครับผม
แต่ปีที่แล้วยิงชนเสาไปฮะ
ที่แล้วยิงไม่เข้า
ปีนี้เข้าแน่นอน
ทีนี้แก้ตัว
ปีนี้เข้าแน่นอน
นะฮะแล้วเล็กว่าไง
วันนี้ผมก็มายืนเป็นแบ็คครับ
สวัสดีครับ
มายืนเป็นแบ็คครับ
นี่ครับข้างหลังผมอีกคนหนึ่งครับตำแหน่งอะไรครับ
ผมเหรอครับวันนี้เล่นเป็นแบ็คซ้ายครับผมเป็นลูกชอครับ
แบ็คซ้าย โอ้
ผมเล่นยากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ลูกชอลูกชอเอ้ยแมนยูแมนยูเย้
ลูกชอลูกชอแมนยูพวกเราแมนยู
อ๋อนี่ตกลงแมนยูกันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคนะกล้องเราไปที่อื่นครับ
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิครับ
เดี๋ยวดูฟอร์มของทั้ง3คนในสนามนะฮะว่าจะสวยสดงดงามเหมือนลีลาในทีวีหรือเปล่านะครับในการเป็นพระเอกนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่งตัวช้าที่สุดนะฮะแต่งตัวช้าที่สุดเพราะว่าต้องรอครับวันนี้พระเอกของเรานะครับอีกหนึ่งสมาชิกที่เป็นนักแสดงที่ร่วมทริปกับเรานะครับไปอันซีฟุตบอลนะครับวันนี้พี่โฆษณาไว้เยอะ
พี่ อย่าเพิ่งชวนคุยพี่เดี๋ยวไม่ทัน
โฆษณาไว้เยอะโฆษณาไว้เยอะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนี่คือ playmaker สีน้ำเงินนะฮะความหวังของผมในวันนี้นะครับ
เราอยู่สีน้ำเงินเหรอพี่เก่งอยู่สีน้ำเงินเปล่า
พี่เชียร์สีน้ำเงิน
ไอ้ ตอนซ้อมนี่โดนอัดไป4-1สีขาวอัดสีน้ำเงิน 4-1ไม่อยู่
แต่วันนั้นโป๊ปเล่นป่ะ นี่วันนี้มีโป๊ปวันนี้มีโป๊ปสีขาวระวังนะฮะ ตอนซ้อมนี่สีขาวชะล่าใจว่าชนะมา 4-1
ใช่ครับเดี๋ยวพอแข่งจริง 10-1
เฮ้ยกลับกันเป็นน้ำเงินชนะ
โอเค
กลับกันเป็นน้ำเงินชนะ
ครับผม
พี่คุยไว้เยอะนะ
ครับพี่
ฝากน้องคนนี้ไว้เยอะผมว่าเดี๋ยวดู playmaker นะฮะสีน้ำเงินคนนี้นอกจากบทบาทในจอแล้วก็ในสนามเดี๋ยวได้ดูฝีเท้าเขาแน่นอนนะครับสีน้ำเงินฝากความหวังไว้ที่โป๊ปนะครับ ฝากหน่อยนะ ไอ้พวกแมนยูนะเกตวลินทร์นะลงไปถึงเตะตูดเลยเตะ
เตะเลยผมเล่นหลังด้วยผมเล่นหลัง
ตูดอ้โหสุดยอดสุดยอด ถามน้ำเงินก่อนมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้เต็มร้อยฮะยิ่งฝนตกพวกเราถนัดฮะ
ขนาดอะไรครับ
ถนัดเวลาฝนตกเหมือนไก่ฮะเวลาตีมันต้องให้น้ำก่อน
โอ้แล้วฝั่งนี้ฮะ
ผมพญานาค
พญานาคเจอกับไก่นะฮะแต่บอกไปแล้วนะว่าวันนี้ยังไงซะคือมาทำข่าวเนี่ยเขาห้าม ใส่เสื้อสีไหนแต่ผมใส่กางเกงมา
โอ้
สีนี้ สีพี่เต๋าสีพี่เต๋า
เฮ้ยอย่าใช้กำลังอย่าใช้กำลัง
อย่า นี่ดูครับเริ่มใช้กำลังเลยครับ
ไม่กัน
วันนี้ขอน้ำเงินอัดตั้ง
ผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
4-0 4-0
ถ้าน้ำมันอาจสีสวนมึงเอาถ้วยไปเลย
ให้คนบนโลกใบนั้นได้สุขหัวใจ แบกเอาความรักมาไกลกว่าดาวล้านดวง บุกมาถึงดวงดาวที่ได้พบเธอ บนโลกใบนี้ที่เจอกับเธอคนนั้น
และวันนี้โป๊ปก็ไม่ทำให้พี่เก่งผิดหวังครับ เพราะเป็นฮีโร่ทำแฮตทริกเหมาคนเดียว 3 ประตู ช่วยให้สีน้ำเงินสดเสมอกับสีขาวสุกไป 9 ประตูต่อ 9 และสีน้ำเงินสดชนะด้วยการดวลจุดโทษคว้าแชมป์ประจำปีนี้ไปครองครับ